กิ่งหนึ่งก็จะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นลำต้น ตัวนี้เผื่อไว้ กิ่งที่ตัดออกผมจะเอาไปชำต่อ ก็จะได้เล่นไม้ต่อไป เดี๋ยวติดตามผลงานไปเรื่อยๆครับ จะอัปเดตให้ดู วิธีชำกิ่งไกรให้ติดง่าย ต้องใช้กระถางเล็ก จะได้ไม่แฉะน้ำจะได้ติดไว ใช้ดินรองก้นเล็กน้อย แล้วก็เอากิ่งใส่ กลบดินให้แน่น รดน้ำเก็บในที่ร่ม ประมาณหนึ่งอาทิตย์ยอดก็จะแตก เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ